หาซื้อแตงโมสักลูกหนึ่ง <laughs> หนักบ่ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แวะมาครับ วันนี้ผมว่าจะลงตลาดนัดเพื่อนก็จะลงไปเดินตลาดนัด แต่ว่าอากาศร้อนอย่างนี้ แอบลงไปเดินนิดหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> ไม่ไหววิ่งกลับมาในร่มคืน <laughs> สามโมงกว่าแล้วยังร้อนเลย ก็จะให้ชมบรรยากาศตลาดถนนคนเดินแถวชนบทนิดหนึ่ง เสร็จแล้วยังนี่ตั้งเสร็จแล้วยังแม่ค้าเนี่ย ไหวไหมเดินไหม พร้อมไปเดินแล้วยัง <laughs> อ่ะ ไป เดินสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อย ไปไหนกันเหรอ โอ้คนร้านกาแฟเยอะจัง เฮ้ย ร้านรถใคร อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มาไปไหม ร้อนไหมร้อนไม่เป็นไร ร้อนก็ต้องอดทนนิดนึง ไป เดินสักรอบหนึ่ง ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนิดนึง สักหนึ่งรอบ เดินข้ามไปข้ามไปไม่มีรถหรอก ตั้งยังไม่เสร็จเลย ให้โอกาสตั้งตั้งนานแล้วแม่ค้าตั้งไม่เสร็จ จะซื้ออะไรดีเนาะนี่
คืออะไร
ทำกับข้าวไอ้ทำกินกลางคืนไหม ซื้ออะไรกินกลางคืน โอ้โห ซื้ออะไรกินกลางคืนเนาะ แม่ค้าอยู่ฝั่งนั้นน่ะ ยังไม่เสร็จเลย